นั่นน่ะตัวเล็กอะก้า ตัวเล็กไหม
บิก้าจะจะได้หมักกุดกุดกุด
แม่ใครแม่มันอะ
หลัง
หลังเดียว
แม่มันเดินอยู่ข้างหลังน่ะ
เอาอีก้าเดี๋ยวจะโดนจมูกกู
หลังอีกแล้ว
มากริกมากริกมากริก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 
หอมมึงจะบังกูทำไมเนี่ย
ไม่ได้ปัง มาแล้ว
ทำไมไข่มันเป็นสีม่วงอย่างนั้นอะ
งัวมาแล้ว
มันเป็นแผล
มากริก มาแล้วลูกงัว
กินน้ำด้วย หิวน้ำ
กินน้ำเลย
น้ำในคลองมีก็ไม่อยู่
จะลงไปยังไงอะ
มันก็จะกินหุ่นปะล่ะพี่ก้าเฮ้ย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 วิ่งมาโคตรเดียวโคตรเร็วอ่ะ
แม่มันมาแล้วน่ะ
แม่มันมา
แม่มันมา แม่มันไม่ให้ใครยุ่งกับลูกมัน
แม่
บ่อเนี้ยบ่อเนี้ยมีตั้งแต่ลูกกาเป็นปลาต้นยา
เนี่ย
อะไรบอกอะไรบอกคุณผู้หญิง
ว้าย
ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
อือหือ
ทำไมมีไข่
ไหนอ่ะ ไม่ใช่ไทย
แล้วมึงกินน้ำมึงก็ฉี่ในน้ำ
ไหน
ถูกปากทำไม
ทุกขาดเอาไว้
โอ้ยดูดิ
ง่วง
มีงัวตัวนี้ด้วย นี่ก็มีงัวตัวนี้ด้วยไปจับมันไหมคันมาคนเลย
ไปเดียว
ไม่ไม่ไม่
ไปคนเดียว
จะมีไม้อยู่ฉันไป อันนี้แม่มันใช่ไหม
ใช่ใช่ฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่เนี่ย
อืม ทำไม
ขู่ไง
เหรอ
เมื่อกี้แม่วันวิ่งมากุบกุบกุบ
เออ มันหาลูกมัน
มันมามาวิ่งกลับกลับความเร็วลับตอนเราไป
พูดชื่อใครคะ
คือหอมเห็น
พูดชื่อใครคะ
หอมเห็นตดเหม็น
เอาอีกทีหนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวเสี้ยนตามมือ
หนูหนูหนูเป็นแล้วยังไม่เอาอ่อนเลย เชื่อจำแล้วก็ไม่แสบไม่เจ็บด้วยนะ ไม่เหมือน
ไอหอมวัวมองมือจู่หลงด้วย
มันบอกมึงพูดมากอ่ะ
มันชื่อเลยนะ
ลูกตุง
สีโมก
มันชื่อหมูเกืองเหรอ
ฮะ
ใช่ไหมเธอ
อืม
ไม่ชื่ออะไรอ่ะ
แค่นี้นะ
สีโมก
สีมาก
สีหมอกตัวสีขาวไม่ใช่เหรอสีหมอกตัวสีขาวไม่ใช่เหรอ
มึงจำมันไม่ได้เหรอ
ถ้ามันไปก็ปล่อยมันไปเลยไหมพ่อ อืม
เอ้าทำไมสีหมอกเป็นตัวสีขาวไอ้ยสีน้ำตาลอะ
อ่า
พี่ก้างวัวมาแวงัวมาใกล้นิ้ว
ไม่หอม ทำไมสีหมอกมันเป็นตัวสีน้ำตาล
มือมันอย่ามาหาฉันนะเดี๋ยวฉันจะฝัดกลุ่ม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 แม่ไปดูลูกเร็ว คุณแม่ คุณลูกเธอทำอะไรไม่รู้คุณแม่ ไปดูรูปเร็วคุณแม่ค่ะ
ไหนขอลองแก๊ปขอทั้งอัน
เอาดีๆไปสิ อันนั้นมันโห
ไอหอมงั้นไม่เอาอันที่อยู่ในมือมาให้อามา
เออ เขาเป็นอันนี้จริง ๆ มึงอะจับเล่นเฉย
ไม่ได้จับเล่นวัวอยู่หนึ่งเดี๋ยวงอม
ๆกล้า เดี๋ยวไม่มีกินนะ อีกไกลกว่าจะถึงบ้าน
อีกไกลอะไรจะถึงฮะ
อีกประมาณห้าล้านลง
ได้